สบายดีพี่น้อง กับสบายดีพี่น้องสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน กับสบายดียามแลงเด้อพี่น้องจ๋า วันนี้ยินดีฮับชมช่องของ น้อง พาโชคพี่น้อง แม่ตาเข้าครัวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมนูแกงกบพี่น้อง ใส่หมากบวบพี่น้องเอ้ย แกงกบใส่หมากบวบเด้ หมากบวบ หมากบวบน้อย มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน เมนูแกงกบได้มื้อนี้ แกงกบใส่หมากบวบ ใส่ผักหอมหลายๆ พี่น้องเอ้ย แม่ตาเก็บผักหอมขึ้นมาแต่นา มา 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 เดี๋ยวแม่ตาลงมือทำก่อน ลงผักหอมเลยพี่น้อง ผักหอมหลายๆ พี่น้อง มันแก้คาว แกงกบ แกงกบใส่หมากบวบน้อย โอ้ย แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ หมดจอมากินนำกันเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้า เอื้อยใหญ่ใจดี เบิดทุกทุกคน เอฟซีทุกทุกท่านเนาะ กินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อ แกงกบใส่หมากบวบมื้อนี้ อาหารแลง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ฝนตกรินก็บ่ได้ปูได้ปลาดอก ปลาบ่ลงพี่น้องเอ้ย ปลาบ่ทันลง ได้ปลาข่อสองสามโต เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่แหละอาหารเฮากะ นั่น แกงกบใส่หมากบวบ ใส่ปูนาลงไป แซ่บ อันนี้ขั่วปูนานี่น้องเอ้ย ขั่วปูนา จ้ำอ่องมันแซ่บ เมนูเฮากะสิส่ำนี่แหละพี่น้องจ๋า ขั่วกะปูกับแกงกบ มาเด้อ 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 กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ ผักหอมหลายๆ หู้ แซ่บ มา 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 ตักก่อนพี่น้องเอ้ย เตรียมสิกินแล้วได้ กินแล้วได้พี่น้อง มาเด้อ บ่กินบ่ ฮะ ฮะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว งามกะปูนี่ อิ่มแล้ว อ่องกะปูนี่ ฮะ มาสิป้อนนี่ อ้าว เอาลง ลง ลง ลงโทรศัพท์ สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
เฮ็ดสิ
มันมาประจำ
ไปเห็นอันนี้อีกนะเออ
ให้บอก
มันขาล้ำโอ๊ย
บอกเล่นบอกเล่นเลย
อืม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 
ให้เอาคนเส้นกดคนที่เขา ดินสิพุทธ เอาดิ
นี่คนนะ
ตัวแม่นี่มันหลาย
เป็นยังกระติกกระติบเขาเหรอฮะ
น้ำมัน อิ่มแล้ว เนาะ ฮะ พี่มาข้างนี้นะพี่มาข้างบ่มีพี่ เฮ้ย ก้อนง่ายนี่ มันกิ้งเผือกอยู่
เนี่ย
แซ่บบอกกินกับปู แซ่บบอกกินกับปู แซ่บไปหาได้ปะเนี่ยเด้อ
จะเอาเนี่ย บอกไหม ไปเอาหาในเด้อ
เนื้อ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 
จักมันยังบ่
บ่มาหรอกข้างแกะ
เป็นยังไงบ้าง
ขึ้นย้ำแล้ว จำมองกับปู กินให้กินได้ไหม
อืม
เอ๊ะ
เอาเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เย้มันมา
คือไงคือไง
เออมันมาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนน้ำทำมันหาย
มันมาแล้วดังเลย
น่ะ กิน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 ดีๆนั่งดี
เออว้าว อุ้ยไม่เท่า
อ้าดังแน่ล่มบ่
เขานอน
ป้าแบบหมูบ่คือได้บ่จ้ะ บ่ห้องห้าแบบบ่ลง
ไปได้
ยังบ่ท้องมันจะเครื่องกระสอบ
ลงไป
ต้องซัด
ป้าในใครลงไปหน่อย
ตรงข้างหน้า
นั่นแล้วคงเป่งน้ำเลย เอาเขาทุกบ่ล่ะ บ่เป็นบ่เห็นได้บ่ฝนตกคืนเนี่ย มันสิอยู่เอาหยังอ่ะ มันก็ไปแต่ว่า
มีแต่ไปลุกประคอง เครื่องกระสอบบ่จ้ะ ลงประจัน
เอาได้ครับ
มาเลาะขายอยู่
แล้วขาใส่ขายังมัน
บอกว่าโคตรเนี่ยก็บ่ได้
ก็ได้ขายอยู่แล้วบอกขายปลูกก็จะบ่ได้
แล้วเขาก็จะบ่ได้เฮ็ด ป้าเขามันนำบ่ขอนมันจังแล้วแต่คิด
ไม่นะ
ป้าเขามันนำขอนมันเลยยังแต่ในผายนะ ยังแต่ป้าพายก็ลงป้าหน้ากับครบมันน่ะ น้ำแห้งหมด
มันลงไปมาสร้างประคองเขาโหลด เอามันกระโดดไปเขา ไปเชิงของทางซ้ายคนนี้
เอาให้มันโดด ควาย
ไปแล้ว
คำขึ้นมาเนี่ยจะอัปเดตโทรศัพท์ ให้อัปเดต
ทำบ่เป็น
ถ้ามันขึ้นมามันเป็นสีฟ้าสีขาวเป็นจุด หมายถึงทางกลางอัปเดต ตั้งเครื่องมันศีรษะ
กดเขาแล้วมันอัปเดตเองมันระบบ
อย่าเต้นเนอะ อย่าเต้น
โดนแล้วจังหน่อย ยังนอนกับไปนอนไป <laughs>
เอา
มันจะมาในกระจายกับสีฟ้า มันเอาบูดแล้วก็ เห็ดบ่แห้งเลย
ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มกดไลค์กดแชร์ช่อง น้อง พาโชคมาเด้อพี่น้องสบายดี
มาพ่อนะ